สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็จะมาสรพันธ์ลากลับบ้านนะคะ ภาคที่ 2 นะคะ ทุกคนนะคะ ฟังไปพร้อมๆ กันค่ะ แล้วก็สวดไปพร้อมๆ กันค่ะทุกคน ปวงศิษย์ขอน้อมน้อม ด้วยจิตพร้อมแห่งศรัทธา 10 นิ้ววันทนา อาจาริยาผู้อารี ถึงกาลโอกาส อภิวาทจรรี ด้วยกิจนั้นมากมี ลูกศิษย์นี้ขอลาไกล ขอลาคุณพระสงฆ์ ผู้ท่านทรงเมตตาไป ด้วยจิตอันเลื่อมใส ไปหนใดไม่ลืมธรรม พวกข้าน้อยจะใส่ใจ จดจำไว้ทุกถ้อยคำ ถึงลำบากและชอกช้ำ ไม่ทิ้งธรรมจนชีพวาย ปวงศิษย์ขออวยพร เป็นบทกลอนน้อมถวาย จงปลอดโรคทั้งใจกาย ภยันตรายอย่าแผ่วพาน ตัณหานิราศไกล ชื่นสดใส อยู่สำราญ เป็นบัณฑิตชนะมาร ข้ามสงสารพ้นเวรภัย ถึงภาวะพระนิพพาน ทางกันดารให้เว้นไกล เสวยวิมุตติผุดผ่องใส ถึงรักชัยโลกุตตรา สัตว์โลกได้พึ่งพิง เป็นขวัญมิ่งแห่งศาสนา สืบธรรมพระสัมมา ผู้โลกานิรันดร์เทอญ อันนี้จะเป็นบทลากลับบ้านนะคะทุกคนนะคะ ฝนกะตกนะคะ ฝนกะตกต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สวดไปพร้อมๆ กันนะคะ ฝึกเก่ง ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวกะเก่งค่ะทุกคนค่ะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายวาดได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะ